พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว แห่งวัดไร่แตงทองนะครับ อันนี้เป็นรุ่นปลดหนี้ปี 2536 เนื้อทองแดงโค้ดยาวนะครับ พร้อมกับ เลี่ยม กรอบทองสั่งทำนะครับ องค์นี้เป็น ปลดหนี้ปี 2536 เนื้อทองแดงนะครับเปิดให้บูชานะครับในราคา องค์ละนะครับ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาท เหรียญสวยสมบูรณ์นะครับผิวเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถมาชมเหรียญนี้ได้ที่ร้านพระเครื่องอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ เหรียญนี้จะอยู่ที่ร้านพระเครื่องอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนท่านใดสนใจเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวแห่งวัดไร่แตงทองนะครับ ID Line 0835533549 นะครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตร กำแพงแสนครับผม